Come here, say hi first. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ <laughs> Come here. สวัสดีค่ะ here. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ Don't eat your hand, baby. สวัสดีค่ะ สวยๆ first. Right here, right here, over there. สวัสดีค่ะ your friend, everybody. สวัสดีค่ะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้ข้อยสิพามาออกกำลังกาย พามาออกกำลังกายในส่วนของ เขาเอิ้นหยังนะ ไอ้ที่เป็นสะโพกเนาะ ไอ้ที่เป็นทางข้างนี่นะ อันที่จริงก็มีคลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ เฮ็ดหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ก็มีคนถามมากะสิเฮ็ดคลิปให้ใหม่เรื่อยๆ แบบนี้แหละ โอ๊ย ว่าสิถิ่มอันนี้ลืม เฮ็ดคลิปให้ใหม่เรื่อยๆ แบบนี้แหละ เพราะว่าหลายๆ คนก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าแบบนี้นะ อยากได้คลิปใหม่ๆ ตลอด ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดให้ได้ใหม่ตลอด จักสิว่าหยัง ยางยืด ตัวที่สำคัญเลยนะ คันไผที่อยากเพิ่มก้นหรือว่าอยากเพิ่มสะโพก ตัวสำคัญก็คือยางยืด คืออยากใหญ่ต้องใช้แฮงต้าน ข้อยบอกเลย ถ้ามาเล่นตะขาร้อนๆ นะ บอกเลยว่าเห็นผลช้าแฮง เห็นผลแต่ว่าช้า แต่ถ้าอยากใหญ่เร็ว แฮงต้านต้องเกิด ก็คือยางยืด อันนี้บ่ได้มาขายยางยืดนะ บ่ได้แม่นคนขายยางยืด อันนี้ก็ซื้อมาใส่เอง บ่ได้มีไผให้มา บ่ได้มีสปอนเซอร์ แต่สิมาบอกว่าคือมันดี ใช้ไปเหอะ เล่นไปเหอะ บอกเลยว่าดีอีหลี แล้วก็เคยมีคอมเมนต์หนึ่งที่ข้อยอ่าน เพิ่นถามว่า ตาม page ตามหยัง เขาคือบอกว่าท่าที่ข้อยเล่นมันเป็นท่าลด แต่คือข้อยมาเล่นแล้วข้อยคือเว้าเป็นท่าเพิ่ม อันนี้ก็บอกตามส่วนตัวนะ อันนี้ก็คืออธิบายเข้าใจง่ายๆ ตามที่ตัวเองเข้าใจ ก็คือคำว่าลด ก็คือเขาบอก อันนี้คือคิดแบบนี้ เพราะว่าตัวเองก็เฮ็ดแล้วมันก็เป็นแบบนี้ ก็เลยเอามาเล่าให้กันฟัง คำว่าลดก็คือลดไขมันส่วนเกิน เพราะว่าในก้น ในสะโพก ในขา ไขมันสะสมหลาย ถ้าลดไขมัน แต่เป็นการเพิ่มก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อ อันนี้เข้าใจให้ถูกนะ ลดก็คือลดไขมันสะสมที่มันหลายพอกพูนตามขา ตามสะโพก ตามก้นเฮา เพิ่มในคำเพิ่มของข้อย คำว่าเพิ่มก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนนั้น คือไผที่มีปัญหาก้นน้อย ก้นแบน ก้นเหี่ยว ก้นห้อย ก็คือยามเฮาออกกำลังกายไป ไขมันส่วนเกิน ถ้ามีไขมันหลาย ไขมันมันก็สิลด แล้วกล้ามเนื้อมันก็สิเพิ่ม นั่นคือการลดไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้อส่วนนั้น ก็คือการลดขา แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อส่วนนั้น เข้าใจง่ายๆ เนาะ คันบ่เข้าใจหยังกะคอมเมนต์มาถามข้อยได้ บางเทื่อข้อยก็อธิบายเป็นงงๆ คือกัน <laughs> <laughs> อ่ะ มาเริ่มท่าแรกกันเลยที่สิพาเล่น นี่คุณนายเพิ่นได้ของเล่นแล้ว กะขอยับลงมา ลูกจั่งบ่บังเนาะ ยามเล่น เห็นบ่ ถ้าเฮาบ่มียางยืด อันนี้บอกเลยว่าบ่เกิดแฮงต้าน แล้วเฮาสิบ่ได้เล่นช่วงนี้หลาย คือกล้ามเนื้อช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ใช้งาน ถ้าเฮาบ่มียางยืดเข้าไปเนาะ มันต้องมียางยืดเข้าไปรัดไว้เพื่อเพิ่มแฮงต้านเนาะ กะอันนี้คือสิมาเล่นในส่วนของไผที่มีปัญหาสะโพกยุบ สะโพกบุ๋ม บุ๋มๆ เข้า แล้วมันก็ยังได้ทางส่วนของขาของก้นพร้อม บอกเลย อ่ะ กะงอขาไว้แบบนี้ แล้วกะดันขาข้างนึงกางขึ้นหั้นนะ งะขาออกหั้นนะ งะขาขึ้นแบบนี้แหละ เล่นแบบนี้แหละ เกร็งขาเกร็งก้นไว้ บอกเลยว่าถืกหมดทั้งหน่วยก้นทั้งตรงนี้ ถืกคักขนาด กะลองเล่นเบิ่ง ข้อยอะสิมักเล่น 15 เทื่อ เล่นสามเซตเนาะ กะไปเลย หนึ่ง แต่ว่าสิเล่นให้เบิ่งเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15. Yeah, you have one right here. More than one. You have so many. มาข้างนี้เนาะ เล่นคือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ถ้าอยากเพิ่มความหนักเข้าไปกะเอายางยืดเข้าไปเพิ่มได้ อันนี้คือข้อยเล่นแค่เส้นเดียวนะนี่ เล่นแค่เส้นเดียว ถ้าแบบว่าอยากเพิ่มความแฮงต้าน ความหนัก ความหนืดเข้าไป ให้เฮาได้ออกแฮงหลายขึ้นกะเพิ่มยางยืดเข้าไปได้เลย มาข้างนี้ มาแบบอีกท่านึงเนาะ ท่าที่สอง งอเข่า เหยียดขาไว้ ก็ยังอยู่ในการเล่นท่านี้ ช่วงนี้ เหยียดขาออกตรงๆ แบบนี้เนาะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้แหละ กางขาออก เกร็งขา เกร็งก้นไว้ บอกเลยว่าส่วนนี้นะเกร็งหมดเลย ก็เล่น 15 เทื่อคือกัน แนะนำให้เล่นสามเซตนะ แต่ข้อยเล่นให้เบิ่งเซตเดียว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15. You don't eat, okay, baby? You can play, but you cannot eat, okay? อือฮะ แล้วมาข้างนี้เนาะ ซ้ายขวาเล่นคือกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครบแล้วเนาะ 15 เทื่อ อันนี้คือการเล่นในแบบท่านอนนะ ที่จริงเฮาสิยืนเล่นก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ขอเล่นให้เบิ่งในแบบท่านอนกันละกันเนาะ กะมาท่าต่อมา ท่านี้นะได้ทั้งหน่วยก้น ได้ทั้งในส่วนนี้ แต่ว่าสิโดนเต็มๆกะตรงหน่วยก้นเฮาเนาะ กะให้เฮาเอามือค้ำพื้นไว้ แบบนี้แหละ กะเอาตีนเฮายับเข้ามาใกล้ๆขาในจักหน่อย มันจังได้โดนหน่วยก้นเฮา กะดันก้นเฮาขึ้น แยกขาออกแบบนี้เนาะ กะไปเลย 15 เทื่อคือกัน หนึ่ง สอง สาม เกร็งขาเกร็งก้นไว้ ยามเฮาเล่นยามเฮางะ เอาไว้เกร็งเลย สี่ ห้า หก Don't eat ไหม เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15. Don't eat. Remember, Mommy said don't eat. This is not for eat, okay? Cannot eat. Don't put inside your mouth, okay? No, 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 no. No, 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 no. Cannot eat, okay? Remember, Mommy said no, no, no. This one too. No, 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 okay? Like that, no, no, no. No, no. This one too. No, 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 okay? Cannot eat. You can play, but you cannot eat, okay?
กะ อันนี้กะยามเล่นก็บ่ต้องเล่นเร็วนะ เล่นช้าๆ ให้เฮาโฟกัสในขาในก้นให้เต็มที่เลย ค่ะ มาท่าต่อมาเนาะ ท่านี้ให้เฮาตั้งท่าไว้แบบนี้ แล้วขาเอายางยืดหัดไว้คือกัน แล้วก็กางขาออกแบบนี้ ก็สิได้ทั้งขาทั้งก้นเฮา กางขาออกแบบนี้เนาะ เอาจนสุดยางยืดเฮานั่นแหละเนาะ กะเล่น 15 เทื่อคือกัน แต่แนะนำให้เล่นสามเซตเนาะ กะไปเลย หนึ่ง สอง เกร็งขาเกร็งก้นไว้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 3 4 15 เกร็งข้างเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 Don't eat. สอง 13 14 15. No, mommy say no. Come back. กะมาท่า อันนี้ขอเล่นเป็นท่าสุดท้ายกันแล้วกัน ให้เบิ่ง อู้หู ย้านเสียงมอไซค์ เพิ่นบ่ได้มักเลยเสียงมอไซค์ อันมอไซค์คันนี้มีอยู่คันเดียวเลยนะ See? You see? Good girl, okay? You see? Coming soon. Bang, bang. No, no, no. Yes. No, no, no. Okay. Let's go away. <laughs> No, no, no. ก็มาท่าสุดท้ายแล้วเนาะ ท่าสุดท้ายนี้สิเฮ็ดประมาณนี้ คือขาข้างหนึ่งสิเป็นพอดีสั้นๆ เฮาสิได้เกร็งทั้งขาทั้งหน้าท้องไปพร้อมเนาะ ท่าสุดท้ายอันนี้กะสิ ลูกก็เริ่มกวนแล้วล่ะ ขอเป็นท่าสุดท้ายก็แล้วกันนะ You play, come here. Come to mommy here. Come to mommy here. Come to mommy here. Here. No, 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 no. Mommy say right here. Mommy say right here. Sit down right here. Look, look at mommy show you how to do. Come here. Come here. Yes. Can you show mommy how to do? อันนี้ท่าสุดท้ายเนาะ เอาเข่าข้างหนึ่งตั้งไว้แบบนี้แหละ แล้วก็เกร็งขา เกร็งก้น เกร็งหน้าท้องไปพร้อม ได้หน้าท้องพร้อม กะแยกขาเฮาขึ้นแบบนี้เนาะ 15 เทื่อคือกัน ทั้งข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็เล่นทั้งหมดกะสามเซตคือกัน เท่าไหร่แล้วนี่อ่ะนับใหม่กันแล้วกัน <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 บอกเลยว่ายังเหนื่อยก้น มาคำนี้เนาะ15เทื่อคือกัน No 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 come here หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหนื่อย10 11 12 13 14 15โอ้เหนื่อยก้นเอง เหนื่อยทั้งก้นเหนื่อยทั้งสะโพก เกือบบอ15เทื่อ Come here ลูกสิไปกดหยุดวิดีโอละ Come here mommy give you. Come here, right here, mommy give you. Okay, you have one right here. เกือบเพิ่นกดหยุดวิดีโอก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเล่นในส่วนของสะโพกใครที่มีปัญหาเรื่องสะโพกบุ๋มๆเข้าไปแบบนี้นะกะท่านี้บอกเลยว่าได้ทางก้นเฮา ได้ทางก้นงามๆ ได้ทางสะโพกงามๆกะเอาไปลองเล่นเบิ่งกันแล้วกันเนาะ Film talking <laughs> กะฝากไว้แค่นี้ละกันวิดีโอนี้กะและกะหากใครสนใจชุดออกกำลังกายงามๆกะของแบรนด์ไมโปรตีนเนาะลิงก์อยู่ทางใต้นี้บ่แม่นแค่ชุดออกกำลังกายมีหลากหลายโปรตีนอาหารเสริม มันอย่างนะอย่างอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบนี้เนาะมีคือกันมีเมื่อเข้าไปเบิ่งได้ช้อปปิ้งออนไลน์กันได้มีหลากหลายเลยกะฝากไว้แค่นี้ละกันท่านผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามกด Subscribe ค่ะคอยกับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนำเนาะกะสิได้เห็นกันคู่คลิปวิดีโอในเมื่อกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นำก็ดีเพราะว่าบอกเลยว่าคอยโพสต์คลิปมาได้เป็นเวลาเนาะลูกเป็นใจก็ได้โพสต์แบบนี้คอยสิทั้งตัดต่อทางเฮ็ดคลิปทางเลี้ยงลูกทางไปเฮ็ดงานก็คือ ข่อยก็เป็นแม่บ้านธรรมดานี่แหละเฮ็ดงานนำแล้วก็เอาเวลามาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปจากการออกกำลังกายของเจ้าของแล้วก็เอามาแชร์ให้เบิ่งนี่แหละเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็อยากติดตามช่องทางอื่นอีกนำอีกอ่ะเพจนะเข้าไปกดไลค์ในเพจนำขอบคุณหลายๆใครที่กดไลค์แล้วก็ถ้าใครยังบ่ทันกดไลค์ในเพจก็เข้าไปกดไลค์ติดตามกันในเพจใน IG ข่อยได้ เพราะว่า เพจกับ IG ข่อยสิอัปเดตใหม่ อัปเดตคือแบบอัปเดตคู่มือนะสิลงรูปลงหยังแบบนี้นะ คือแบบว่าติดตามกันได้เลย แต่ว่าใน YouTube นะข่อยสิลงแค่เป็นคลิปวิดีโอให้แบบนี้นะ แต่ก็บ่ได้ลงคู่มือ แต่ในเพจใน Facebook นะบางมือก็ลง 2-3 เทื่อบางมือก็ลงเทื่อนึงก็คืออัปเดตคู่มือแบบนี้นะก็เข้าไปคุยเข้าไปเมาท์มอยติดตามกันได้ลูกเริ่มกวนแล้วกะเอาไว้แค่นี้ละกันวิดีโอนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะต้องไปแล้วละมื้อนี้กะบ๊ายบาย Come here baby say bye bye Come here right here mommy give you Come here.
อ่ะขอบคุณค่ะ first อ่ะขอบคุณค่ะ no ขอบคุณค่ะ You have to ขอบคุณค่ะ to everybody first, you know? Have to ขอบคุณค่ะสวยๆอ่ะขอบคุณค่ะโชว์มามิขอบคุณค่ะสวยๆ เริ่มงอแงละอยากกินนมแล้วล่ะ อยากกินข้าวแล้วล่ะอ่ะไปแล้วกันมื้อนี้ก็ดีเอาไว้พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะเจ้า bye bye ไปละ ลูกเริ่มมาอยู่ละอ่ะ bye bye. Can you say bye bye? Come here, let's go, we go eat, okay? อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆ Don't eat your hand. ขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะ No, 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 no. No, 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 no. Yes, don't pay, okay? That one cannot.